สวัสดีครับ ก็ ตอนนี้นะครับไบร์ทก็อยู่ที่ร้าน Milk on the Rock BKK นะครับผมก็เป็นร้านของผมเองนะฮะก็ ต้องบอกว่าเป็นร้านของหวานนะครับผมก็จะมีพวก น้ำยังไงนะเขาเรียกน้ำผึ้งมะนาวที่เป็นแบบเหมือนแก้วเบียร์ทำเหมือนเบียร์หรืออะไรอย่างนี้คือคอนเซ็ปต์ร้านเราก็จะแบบเป็นร้านชิลอย่างเงี้ยครับมีเพลงฟังมีดนตรีสด ดนตรีสดก็จะมีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมตอนนี้คือตั้งไว้3วันนี้นะฮะเดี๋ยวถ้ามันบูมหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวอาจจะมีขยายหรืออะไรยังไงก็ สำหรับใครที่อยากดื่มนะครับอยากจะมี บรรยากาศชิลๆไว้คุยกับเพื่อนแทนที่จะไป ร้านเหล้ากันหรืออะไรอย่างนี้ก็มาที่ร้านนี้ได้เหมือนกันเราให้บรรยากาศแบบนั้นได้เหมือนกันนะฮะเพียงแค่ไร้แอลกอฮอล์นะครับผมก็สำหรับเมนูของร้าน Milk on the Rock นะฮะที่เด่นๆเลยก็คือ มันจะเลียนแบบเหมือนเหล้าเหมือนเบียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่มีไงคืออย่างเช่นเมนู gasoline bomb อย่างเงี้ยนะก็จะเป็นแก้วตั้งๆไว้แล้วก็ให้เราเอาช็อตมาวางเหมือนแตะเหล้าอะฮะแบบแล้วก็ พอสะกิดปุ๊บมันก็หล่นลงมาในแก้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นลูกเล่นของทางร้านเหมือนกันเป็น signature ของร้านแล้วก็ honey lemon ที่เหมือนแก้วเบียร์ก็เป็น signature เหมือนกันแล้วก็จะมีของหวานเป็น black bun อะไรอย่างเงี้ยก็คือ black bun ก็คือ เอาขนมปังเบอร์เกอร์แล้วก็มีไอศครีมอยู่ข้างในแล้วก็แต่งหน้า top อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ อยากให้มาลองกันคือมีสาขาที่เชียงใหม่ด้วยนะครับผมก็เอามาเปิดที่กรุงเทพนะฮะสำหรับใครที่เป็นแฟนMilk on the Rock ที่เชียงใหม่อยู่แล้วนะครับก็สามารถมารับประทานกันได้ที่กรุงเทพนะครับเปิดให้บริการแล้วนะฮะตอนนี้ก็ขายเป็นวันที่4แล้วนะฮะ ก็เราจะทำโปรโมชั่นนะครับเปิดร้านใหม่นะครับลด 20% นะฮะในสัปดาห์แรกนะครับผมอยากให้มากันเยอะๆนะครับผมก็ อยากให้ลองกันนะ Milk on the Rock นะครับก็ตั้งอยู่ที่ ตลาดหัวมุมนะครับ อยู่ในตลาดอยู่ในตัวตลาดหัวมุมนะฮะอยู่ตรงเส้นเกษตรนวมินทร์นะครับผมก็ ตัวร้านก็จะอยู่ติดกับลานจอดรถด้านหลังของตลาดนะครับผมก็อาจจะหายากหน่อยนะมันจะอยู่เหมือนแบบทางออกเลียบด่วนด้วยนะครับผมก็ลองหาดูแล้วกันนะฮะ Milk on the Rock นะครับผมฝากด้วยครับตอนนี้เดี๋ยวจะรอถ่ายทำซีรีส์นะครับผมMake It Right นะฮะซีซั่น2นะสำหรับใครที่เป็นแฟนซีซั่น1อยู่แล้วนะรอติดตามได้เลยนะว่าพี่แทนจะสมหวังในความรักหรือเปล่านะครับผมฝากด้วยแล้วกันครับ งานเพลงนี้คือเราวางไว้ปีหน้าครับผมคุยกับทางค่าย True Fantasia ไว้แล้วนะฮะก็ซิงเกิลก็จะออกเป็น เป็นแนวป๊อปร็อกเป็นแนวที่ไบรท์ชอบเหมือนเดิมนะฮะ แต่จะมีจังหวะที่มากขึ้นจะมีความรุนแรงในอารมณ์ที่มากขึ้นนะรอติดตามแล้วกันครับผมชีวิตตอนนี้แหละฮะไม่ว่างเลยนะครับผมก็ คือเราไม่มีจุดโฟกัสเลยโฟกัสตอนนี้อยู่ที่ร้านอย่างเดียวเลยนะอยากให้ร้านลงตัวก่อนนะครับผมที่ถามนี่คือเรื่องชีวิตคู่ใช่ไหมหรือยังไง <laughs> ไม่มีตอนนี้โสดสนิทเลยนะครับผมก็ เราไม่รีบอ่ะเราไม่รีบถ้ามันมีเดี๋ยวมันมีเองนะครับผมเราขอทำงานของเราดีกว่ามีความสุขกว่าเยอะ